สวัสดีครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาคนไทยเราก็ได้ลุ้นระทึกนะครับกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริการะหว่างบารักโอบามากับมิตต์รอมนีย์ แต่ผลที่ออกมาปรากฏว่าคนไทยเป็นฝ่ายชนะ เพราะหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ ตีข่าวครึกโครม เรื่องของคุณผู้หญิงลูกครึ่งไทยที่ได้เป็นสสอเมริกาคนแรกนะฮะ คนไทยภาคภูมิใจอีกแล้วนะครับคนไทยทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลก ได้ภาคภูมิใจกับความเป็นไทยกันอีกแล้ว ทั้งที่คุณผู้หญิงคนนี้เนี่ย เธอก็ไปอยู่อเมริกาตั้งแต่เด็กเป็นคนอเมริกันเป็นทหารอเมริกันนักบินเฮลิคอปเตอร์นะฮะไปรบในอิรัก จนขาขาดทั้งสองข้างเธอได้เป็นสสก็เพราะต่อสู้เป็นปากเสียงแทนทหารผ่านศึกอเมริกัน ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความเป็นไทยสักหน่อย ขณะเดียวกันคนไทยเราเนี่ยฮะก็กลับไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษาวิถีประชาธิปไตยของอเมริกาที่เขาต่อสู้กันในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงนะครับ มีการให้ร้ายป้ายสีอย่างน้อยมากมีการต่อสู้กันในนโยบาย มีการดีเบตประชันความคิดเห็น และเมื่อแพ้ชนะกันแล้วก็มีการยอมรับความพ่ายแพ้นะฮะ มีน้ำใจนักกีฬาอีกสี่ปีก็มาว่ากันใหม่ ไม่มีการที่จะบอกว่า ต้องพยายามโค่นล้มรัฐบาลให้ได้ ต้องพยายามทำปฏิวัติรัฐประหารอันนั้นไม่อยู่ในความคิดของคนอเมริกันเลย การเมืองไทยเรายังห่างไกลกับอเมริกามากเพราะเราไม่ได้ต่อสู้กันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ แต่เราเป็นการต่อสู้กันระหว่างความคิดประชาธิปไตยกับความคิดแบบอำมาตย์ ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีอีกสามคน ซึ่งประหลาดมากนะครับเพราะไม่มีคุณบุญทรงเตระยาภิรมย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ทั้งที่ฝ่ายค้านจะอภิปรายเรื่องจำนำข้าว แต่พุ่งเป้าเอาเรื่องจำนำข้าวไปถล่มนายกโดยเฉพาะ คือไม่ต้องการให้คุณบุญทรงตอบแต่ต้องการให้นายกเป็นคนตอบ อันนี้ก็เป็นเกมการเมืองอย่างหนึ่งนะครับอันดับที่สองที่น่าประหลาดใจนะก็คือรัฐมนตรีอีกสามคนที่ฝ่ายค้านอภิปรายได้แก่คุณเฉลิมแต่กลับไม่ยื่นถอดถอนคุณเฉลิมกลับไปยื่นถอดถอนคุณชัดคุณดิลกแล้วคุณสุกัมพลสุวรรณทัศน์คุณชัดเนี่ยประหลาดมากเหมือนกันเพราะว่าคุณชัดเป็นแค่รัฐมนตรีช่วย ก่อนหน้านี้เป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมตอนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยการอภิปรายคุณชัดน่าจะเป็นเรื่องลี้ลับที่ฝ่ายค้านเนี่ย เจตนาจะหาเรื่องอะไรบางอย่าง มาถล่มคุณชัดหรือไม่งั้นถ้ามองในแง่ดีหน่อยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าฝ่ายค้านก็อาจจะมีข้อมูลเด็ดก็ได้แต่ยังไม่รู้กัน ส่วนการอภิปรายคุณสุกำพลเนี่ยถูกมองว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องการปลดและถอดยศคุณอภิสิทธิ์อย่างช่วยไม่ได้ก็ต้องจับตาดูกันว่าฝ่ายค้านเนี่ยจะเอาเรื่องการปลดและถอดยศคุณอภิสิทธิ์ จากเรื่องที่การไม่มีเอกสารนะฮะ รับรองการเกณฑ์ทหารไปสมัครโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ส่วนการอภิปรายและถอดถอนคุณสุกำพลนะครับก็ต้องน่าจับตาว่า มันเกี่ยวข้องกับการที่รัฐมนตรีกลาโหมสั่งปลดและถอดยศ คุณอภิสิทธิ์นะฮะจากกรณีที่ ใช้เอกสารเท็จสมัครเข้าเป็นอาจารย์ในร้อยจปรนะครับเกี่ยวกันหรือเปล่า ถ้าเกี่ยวนะฮะ ฝ่ายค้านก็จะกลายเป็นอภิปรายเพื่อปกป้องตัวเองนะ หรือถึงไม่เกี่ยวก็จะถูกมองอยู่ดีว่าเอ๊ะมันเกี่ยวเพราะเจตนาเล่น ล้างแค้นคุณสุกำพลหรือเปล่า ม็อบองค์การพิทักษ์สยามโดยพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ผู้นำนัดชุมนุมวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับซึ่งเป็นวันเดียวกันที่ฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็เห็นชัดเจนว่าต้องการรับลูก เอาสิ่งที่ฝ่ายค้านโจมตีถึงแม้ว่า รัฐบาลจะชนะ ในการลงมติ ไว้วางใจนะครับ แต่ม็อบนอกสภาก็สามารถเอาประเด็นที่ฝ่ายค้านโจมตีนี้มาขยายผล ซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่รัฐบาลควรรับมือตั้งแต่ต้น ก็คือการตอบโต้ ม็อบองค์กรพิทักษ์สยามให้ชัดเจนว่า สิ่งที่พวกเขาเรียกร้อง ก็คือให้รัฐบาลยุบสภาลาออกแต่ไม่ต้องมีเลือกตั้งใหม่ให้มีคณะผู้บริหารที่มาจากการเลือกของประชาชนกันเองตามที่อ้างซึ่งคล้ายๆกับการรัฐประหารเนี่ยนะครับมันไม่ถูกต้องมันคือการฉีกรัฐธรรมนูญมันก็คือการใช้วิถีทางนอกระบอบรัฐสภาซึ่งเรายึดถือกันอยู่ อันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องรณรงค์ต่อสู้และทำความเข้าใจกับประชาชนว่ามันไม่ถูก การใช้สิทธิ์มาชุมนุมอย่างนี้เนี่ยเป็นการใช้สิทธิ์ที่ไม่ถูกต้องประชาชนมีสิทธิ์ชุมนุมเรียกร้องให้ยุบสภาลาออกแต่ก็ต้องแต่งตั้งนายกใหม่หรือว่าเลือกตั้งกันใหม่ตามวิถีประชาธิปไตยไม่ใช่ทำอย่างนี้พลเอกบุญเลิศพูดเช่นนี้เนี่ยเข้าข่ายความผิดนะ ต่อความมั่นคงในการล้มล้างระบอบ และก็เข้าข่ายมาตรา หกสิบแปด ตามรัฐธรรมนูญนะฮะซึ่งคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะก็ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญไว้แล้ว แต่ก็ไม่ค่อยมีใครสนใจไปติดตามเรื่องเหล่านี้ ทั้งรัฐบาลทั้งผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลายนะครับควรจะเร่งจี้ศาลรัฐธรรมนูญ ให้ออกคำสั่งตามมาตรา หกสิบแปด ว่าพลเอกบุญเลิศเนี่ยจะจัดชุมนุมอย่างนี้ได้หรือไม่นะ หรือถ้าคุณจะจัดชุมนุมคนอื่นเขาไปชุมนุมกันเขาจะเรียกร้องให้รัฐบาลยุบสภาลาออกอย่างไรก็ได้ แต่จะมาเรียกร้องว่า ให้ตั้งคณะผู้บริหารประเทศนะฮะแบบรัฐประหารเนี่ยมันทำไม่ได้ครับ รัฐประหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ในโลกปัจจุบันนะฮะในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ในสภาพสังคมเช่นนี้ แต่เราก็มองข้ามไม่ได้เพราะมีคนที่อยากทำรัฐประหารมีความสามารถที่จะทำ แล้วก็แข็งขืนดึงดันอยากที่จะทำทั้งที่สภาพไม่ให้นะฮะเพราะว่าวิสัยไม่เอื้อนะครับแต่คนเหล่านี้เนี่ย กำลังดิ้นรนเฮือกสุดท้าย ก่อนที่พวกเขาจะหลุดพ้นไปจากวงจรอำนาจโดยสิ้นเชิงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมามองกันดูว่า รัฐประหารนี่มีโอกาสเกิดขึ้นได้อย่างไร รัฐประหารในปัจจุบันเนี่ยเป็นไปได้สองรูปแบบหนึ่งคือรัฐประหารโดยตรงกับสองคือการใช้ตุลาการภิวัตน์ใช้องค์กรอิสระเข้ามายึดอำนาจ ยกตัวอย่างเช่นการยุบพรรค เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นใหม่ก็อาจจะเป็นการถอดถอนนายกรัฐมนตรี ซึ่งเมื่อยื่นถอดถอนแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีจะปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายขึ้น ไม่ว่าการรัฐประหารหรือการยึดอำนาจโดยตุลาการภิวัตน์เนี่ยจะประกอบด้วยม็อบเหมือนม็อบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ วิธีการที่พวกเขาจะทำได้อีกอย่างก็คือให้ม็อบเนี่ยสร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย เหมือนกับการยึดสนามบินการยึดสนามบินเนี่ยสังคมจะเห็นว่าม็อบทำไม่ถูกแต่มันกดดันจนกระทั่งสังคมหาทางออกไม่ได้แล้วก็หันมาเรียกร้องให้รัฐบาลออกไปเมื่อศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรครัฐบาลออกไป สังคมก็โล่งอกถึงแม้จะสาปแช่งประณามพวกยึดสนามบินแต่เขาก็บรรลุเป้าในการล้มรัฐบาล นี่คือสิ่งที่ต้องระวังว่ามันจะเกิดขึ้นอีกโดยอาจจะเป็นการรัฐประหารโดยตรงก็ได้นะครับ รัฐประหารโดยตรงเนี่ยสมมติว่ามีม็อบก่อความวุ่นวายซึ่งครั้งนี้คงต้องทำอะไรที่แรงกว่าการยึดสนามบินนะครับ ถ้ามีม็อบก่อความวุ่นวาย ก็อาจจะมีรัฐประหารมาปราบม็อบ จับม็อบเข้าคุกนะครับ แต่ขณะเดียวกันก็ล้มรัฐบาลไปด้วยแล้วก็อ้างว่าเป็นคนกลางมาแก้ปัญหา ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้น เราจะรู้เลยว่าที่จริงกับพวกเดียวกันนะครับแต่แซงทำ ฝ่ายหนึ่งสร้างความรุนแรงฝ่ายหนึ่งเสนอตัวออกมาทำตัวเป็นคนที่อยู่ตรงกลางครับ การเมืองไทยควรจะเข้าสู่กรอบกติกาประชาธิปไตยได้แล้วนะครับ การอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ทำกันอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมานะครับมีข้อมูลอะไรก็ยกมาต่อสู้กันนะ อย่าชกใต้เข็มขัดอย่าเล่นนอกเกมอย่าหวังผลทางการเมืองขณะที่ฝ่ายรัฐบาลก็ไม่ต้องไปประท้วงให้มากนะครับ ขออย่าให้มันขยายออกมานอกสภานะครับประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ มีสิทธิ์ที่จะสดับรับฟังแล้วก็ตัดสินกันไป แต่เราก็ต้องมีความอดทนให้ทุกอย่างมันเดินไปภายใต้ระบอบสวัสดีครับ